ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เออไม่ใช่ดิไม่ใช่เกมครับ วันนี้เราจะมาเล่นแอป WePlay กันนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น อูโอโนกันนะครับ นี่ครับเกมโอโนไม่ใช่โหมดโอโนครับรอคนเข้ามา นี่ครับแล้วก็วิธีเล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายมากเลยครับ นี่รอครับรอรอรอ รอเลยแล้วก็เขาจะแจกการ์ดครับ ผมเอาเป็น นี่ครับ เลือกไปเรื่อยๆครับ แล้วก็รอให้เขาเลือกครับมันจะมีเวลาจำกัดครับถ้าเวลาหมดคือแบบมันจะมีคะแนนนับครับ มัน เรามันจะมีคะแนนนับว่าเราได้อันดับที่เท่าไหร่ครับ เออ รอไปเรื่อยๆครับเฮ้ยสีเขียวอะ แล้วก็กดตามนี่ถ้าไหนมันเด้งขึ้นมาแบบถ้าไหนมันเด้งขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้ก็กดไปเลยครับถ้ากดอันอื่นเนี่ยไม่ได้ฮะ ถ้ากดอันอื่นไม่ได้มันจะขึ้นแบบ เกิดข้อผิดพลาดเล่นแบบเล่นผิดกติกาเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะ นี่ สมมติมันเด้งสองนี้แล้วผมกดอันนี้ เห็นไหมมันไม่ได้มันจะขึ้นแบบนี้ ต้องกดตามที่มันเลือก ที่มันจะเลือกให้เราแล้วก็ถ้ามันเด้งมาเยอะๆเยอะๆเราก็จะเลือกอันไหนก็ได้ ตอนนี้เวลาเหลือสามนาทีสิบแปดนาที ผม วางไพ่ เนี่ยผมถ้าแบบนี้มันจะสอง สองอย่างเลือก ท่านผู้ชมจะเลือกอันไหนก็ได้ถ้าทุกคน รู้ตั้งนานแล้วก็ เออก็ไม่ ก็ดูไปเรื่อยครับแต่ไม่ต้องคอมเมนต์ว่าผมรู้แล้วผมรู้แล้ว แบบนี้นะเพราะ มันเป็นแบบยังไงไม่รู้ เฮ้ย ผมมีการ์ดเยอะเกินอ่ะ ตอนนี้เวลาเหลือสองนาทีสี่เอ้ยสองนาทีสี่สิบสองนาที บวกสี่ สีแดง ถ้า เรา เหลือใบ สุดท้ายเราก็ให้ตะโกนว่า ตะโกนดังๆว่าโอโน่อย่างนี้นะ แล้วเราก็รอเวลาหมดแล้วก็เราก็จะชนะเลยครับ อืมบวกสี่เหมือนเดิม สีเหลือง โอ้ โอ้การ์ดเพิ่มไม่เอานะผมจะแพ้ไม่ได้ถ้าการ์ดเยอะแบบคะแนนจะ โอ้ ผมต้องเอาให้เหลือการ์ดน้อยๆว่ะ เฮ้ยเร็วหน่อยครับฟู่ เร็วๆหน่อยครับฟู่เร็วๆหน่อยครับฟู่ สี่ สีเขียว เฮ้ย ไงดีไงดี มีคนย้อนกลับ หนึ่งแล้วกันโอ้กดผิด เฮ้ยเวลาก็จะหมดละ เร็วฟู่เร็วฟู่ ย้อนกลับ ย้อนทำไม ไม่รู้นะว่าเขาจะย้อนเพื่ออะไร นี่ผมล็อกไอ้นี่เลยมันย้อนกลับ ผม ผมแค้น เรียฟู เนี่ยโดนโดนไปซอ ทำไม ครับโอ้ย้อนกลับ ผมยังไม่เอาย้อนกลับเลยค่ะเฮ้ยเร็วๆครับฟู เร็วเวลาจะหมดแล้วโอ้การ์ดไม่พออะไรวะ เวลาจะหมดแล้วเร็ว โอ้ ได้โล ไม่ไม่โหลไม่โหลไม่โหล ก็จบไปเพียงเป็นอันเท่านี้ครับการเล่น แอปโอโน เล่นเกมโอโนแล้วก็แมป เล่นเกม โอโนแล้วก็แมป เกม wii Play จบแค่นี้ครับบ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยครับ